สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Panibugho เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าสืบสวนสอบสวน เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์ มาสปอยทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ Panibugho เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่3หญิงสาวที่เป็นพี่น้องกัน พวกเธอนำอัฐิของผู้เป็นพ่อนั้นมาลอยที่น้ำตกสามพี่น้องประกอบไปด้วยน้องคนเล็กที่มีชื่อว่าลีอา พี่สาวคนโตที่มีชื่อว่าซอนยาและพี่สาวคนรองที่มีชื่อว่าเอเธอร์ หลังจากที่พวกเธอนั้นสูญเสียพ่อของเธอไป ทนายความประจำบ้านก็ได้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่เป็นสมบัติของพ่อพวกเธอที่มันกำลังมีปัญหาอยู่ เนื่องด้วยจากพ่อของพวกเธอนั้นเป็นเศรษฐีที่มีเงินแล้วก็ร่ำรวย จึงทำให้มีคนมากู้หนี้ยืมสิน ซึ่งเขาก็ไปยึดที่มามากมาย พวกเธอทั้ง3คนจึงบอกว่าพวกเธออยากจะขายบ้านหลังนี้และย้ายไปอยู่ที่อื่น หลังจากนั้นที่พวกเธอนั้นมาส่งทนายนั้นกลับไป ซอนย่าเธอก็สังเกตเห็นว่าใครบางคนเดินเข้ามาในบ้านของเธอ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่ทั้ง3คนนั้นแยกย้ายกันไปเข้านอน ซอนย่าเธอเหมือนเธอมารอใครบางคนอยู่ ซึ่งนั่นก็คือชายหนุ่มคนนั้นที่แอบเข้ามาในบ้าน ซึ่งเขาคือคนรักของซอนย่าที่ต้องแอบเข้ามาแล้วก็ทำการสัมปทานกันอย่างเมามัน เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ทั้ง3พี่น้องเพิ่งกลับจากตลาด ซึ่งลีอาก็ได้บอกกับซอนย่าไปว่าให้สอนเธอขับรถหน่อย ซอนย่าจะบอกว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเธอจะสอน ซึ่งซอนย่าก็มีไอเดียว่าก่อนที่เราจะกลับบ้านเราแวะไปเล่นน้ำกันที่น้ำตกกันดีกว่า แต่ระหว่างทางที่พวกเธอกำลังจะขับไปที่น้ำตก ก็มีด่านของเจ้าหน้าที่ที่ตั้งอยู่ และก็โบกรถของพวกเธอ ถามว่าพวกเธอจะไปไหน ซึ่งซอนย่าก็บอกไปว่าเธอจะไปเที่ยวน้ำตก เจ้าหน้าที่จึงบอกไปว่าให้รีบไปแล้วก็รีบกลับ ห้ามค้างคืน เพราะว่าเขตแถวนั้นเป็นเขตของพวกกบฏ หลังจากนั้นพวกเธอก็มาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน และเมื่อพวกเธอนั้นกลับมาที่บ้านลีอาเธอจึงบอกว่าเธอนั้นชอบน้ำตกมากๆ ไว้มีโอกาสเราไปเที่ยวกันอีกนะ ซึ่งซอนย่าก็บอกไปว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นขายบ้านหลังนี้ได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเธอจะพาไปอีก เธอสัญญาเลย แต่ว่าลีอาก็บอกไปว่าไม่ต้องสัญญาหรอก กลัวว่าจะทำไม่ได้ แต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น ซึ่งลีอาเธอเป็นคนที่ขี้ตกใจมากๆ เธอถึงกับเอามือมาปิดหูไว้เลย หลังจากนั้นพวกเธอก็ไปยืนดูตรงหน้าต่างว่าเป็นเสียงอะไร ซึ่งเอ็ดเธอก็บอกไปว่าน่าจะเป็นเสียงของพวกทหารที่ยิงต่อสู้กับพวกกบฏ เรื่องราวตัดมาที่ซอนย่า เธอมารอคู่รักของเธออยู่ ขณะนั้นก็มีเสียงคนมาเคาะประตู เธอจึงออกไปเปิด แต่นั่นกลับไม่ใช่คู่รักของเธอ แต่กลับเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นได้รับบาดเจ็บ เขานั้นมีชื่อว่าฟิลิปเป้ ซึ่งเสียงปืนดังนั่นก็เป็นเสียงที่เขานั้นถูกทำร้ายมานั่นเอง ซอนย่าจึงได้ตะโกนเรียกน้องๆให้มาช่วยพยุงเขาเข้าไปที่ด้านใน ซึ่งตัวของซอนย่าเอง เธอนั้นเรียนแพทย์ เธอจึงสามารถเอากระสุนออกจากฟิลิปเป้ได้ ซึ่งเมื่อฟิลิปเป้นั้นเสียเลือดมาก เขาจึงมีอาการเพ้อและนึกถึงเรื่องราวของตัวเองในอดีต ซึ่งเขานั้นอาศัยอยู่กับแม่และก็พ่อ แต่ว่าวันหนึ่งเขากลับมาพบว่าพ่อของเขานั้นเสียชีวิตไป หลังจากนั้นฟิลิปเป้เขาก็พูดถึงพ่อกับแม่เขาออกมา ซึ่งซอนย่าก็บอกไปว่าฟิลิปเป้นั้นมีอาการเพ้อ ซึ่งเขาก็ถามกับพวกเธอไปว่าพวกเธอนั้นเป็นใคร พวกเธอทั้งสามจึงแนะนำตัว ฟิลิปเป้เขาก็แนะนำตัวเองด้วย แต่ว่าซอนย่าก็บอกไปว่าให้ฟิลิปเป้นั้นพักผ่อนเถอะ พวกเราออกไปจากห้องนี้ก่อน หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ฟิลิปเป้เขาฟื้นตัวขึ้นมา เขามาเข้าห้องน้ำขณะนั้นเอง เอเธอร์ที่เห็นว่าฟิลิปเป้นั้นไม่ได้ปิดประตู เธอจึงมาแอบยืนมองอยู่ หลังจากนั้นฟิลิปเป้เมื่อทำธุระเสร็จเขาก็มาเจอกับเอเธอร์ เอเธอร์เธอจึงแกล้งบอกว่าเธอจะมาเข้าห้องน้ำ และก็อาสาพาฟิลิปเป้นั้นไปส่งที่เตียง และบอกให้ฟิลิปเป้นั้นพักผ่อน วันต่อมาฟิลิปเป้อาการของเขาก็ดีขึ้น เมื่อเขานั้นตื่นขึ้นมาได้ เขาก็มาค้นไปทั่วๆรอบห้อง และก็ได้เจอกับโฉนดที่ดินมากมาย ที่พ่อของพวกเธอนั้นไปยึดมาจากลูกหนี้ ซึ่งขณะนั้นเองเอเธอร์ เธอก็เอากับข้าวเข้ามาให้ฟิลิปเป้ เขาจึงรีบเก็บโฉนดนั้นไว้ที่เดิม ซึ่งเอเธอร์ก็ถามกับฟิลิปเป้ไปว่าเขาไปทำอะไรมา ทำไมเขาถึงถูกทำร้ายแบบนี้ ฟิลิปเป้จึงบอกไปว่าเขาไม่รู้เหมือนกัน เขากำลังจะกลับบ้าน แต่จู่ๆก็มีเหตุยิงกันขึ้น ซึ่งเขาก็ถูกลูกหลงมา ขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน ซอนย่าเธอก็มาแอบฟังอยู่ด้วย ซึ่งเอเธอร์ก็ได้ชี้ให้ฟิลิปเป้นั้นดูว่าน้องสาวของเธออย่างลีอากำลังดูแลไก่ในบ้านนั้นอย่างดี เรื่องราวตัดมาตอนที่ทั้งสามคนมาช่วยกันทำงานบ้าน โดยที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย ฟิลิปเป้เขาจึงแอบเข้าไปค้นตามห้องต่างๆ และเขาก็เข้าไปในห้องของซอนย่า และเห็นว่าซอนย่านั้นเธอซ่อนเงินจำนวนมากเอาไว้ และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ลีอาเธอยกกับข้าวมาให้ฟิลิปเป้ ซึ่งเธอก็กำลังจะป้อนยาเขา แต่ขณะนั้นเอเธอร์ก็เข้ามา และเธอก็ทำสีหน้าไม่ค่อยพอใจ เหมือนว่าเธอนั้นชอบฟิลิปเป้ และไม่อยากให้น้องของเธอนั้นมายุ่งด้วย เมื่อลีอาออกไปแล้ว เอเธอร์จึงถามฟิลิปเป้ไปว่าให้เธอนั้นช่วยไหม แต่ฟิลิปเป้ก็ปฏิเสธ เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ขณะที่ซอนย่ากับลีอากำลังมาซื้อของที่ตลาด จู่ๆพวกทหารก็เข้ามาที่นี่ แล้วก็บอกให้ทุกคนนั้นออกไปจากตลาด เพราะว่ามีพวกกบฏนั้นแอบแฝงตัวเข้ามาอยู่แถวนี้ เรื่องราวตัดกลับมาที่บ้านของทั้ง3คน ซึ่งทนายความเขาก็ได้หาที่ดินที่เหมาะที่ทั้ง3คนนั้นจะย้ายไปอยู่ที่นั่น ซึ่งมันเป็นที่ดินฟาร์มแห่งหนึ่ง พวกเธอนั้นดีใจเป็นอย่างมาก ขณะนั้นเองฟิลิเป้เขาก็ยืนแอบฟังอยู่ด้วย และเขาก็นึกถึงเรื่องราวในอดีต ซึ่งพ่อกับแม่ของเขาเป็นเจ้าของฟาร์มแห่งนั้นนั่นเอง ซึ่งพ่อแม่ของฟิลิเป้เป็นลูกหนี้ของพ่อพวกเธอ และพวกเขานั้นไม่มีเงินจ่ายหนี้ จึงทำให้ถูกหมายศาลนั้นไล่พวกเขาให้ออกไปจากที่ ซึ่งฟิลิปเป้ที่กลับมาจากเรียน เขาก็ได้มาเห็นเหตุการณ์อยู่ด้วย เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ฟิลิปเป้เขาได้เห็นว่ามีใครบางคนได้แอบเข้ามาในบ้านหลังนี้ ซึ่งชายคนนั้นก็คือมาโก้ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่กำลังตามจับกบฏอยู่นั่นเอง ซึ่งเขานั้นเป็นคู่รักของซอนย่าด้วย และเขาก็มาเล่าให้ซอนย่าฟังว่า เขากำลังตามจับกบฏคนหนึ่งอยู่ที่หนีไปได้ ซึ่งนั่นก็คือตัวของฟิลิปเป้นั่นเอง เขาได้ยืนแอบฟังทั้งสองคนนั้นสนทนากัน ก่อนที่ทั้งคู่จะทำการสบายเฮกันอย่างเมามัน เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ฟิลิปเป้เขาได้โกนหนวดโกนเคราเพราะว่าเขานั้นกลัวว่าคนอื่นจะจำเขาได้ว่าเขานั้นคือกบฏที่หนีมานั่นเอง ซึ่งเมื่อสาวๆได้เห็นว่าฟิลิปเป้นั้นโกนหนวดไปแล้ว จึงทำให้เห็นความหล่อของฟิลิปเป้มากยิ่งขึ้น เอเธอร์ เธอจึงเข้าไปดูแลฟิลิปเป้เป็นอย่างดี เพื่อหวังจะได้ใจเขา เรื่องราวตัดมาในตอนที่ฟิลิปเป้นั้นกำลังอาบน้ำอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำขณะนั้นเองลีอาก็ได้เดินผ่านมา ฟิลิปเป้จึงขอให้ลีอานั้นมาขัดหลังให้กับเขาหน่อย ซึ่งขณะนั้นเอเธอร์ก็ผ่านมาอีกแล้ว เมื่อลีอาได้เห็นเข้า เธอก็กลัวพี่สาว เธอจึงขอตัวออกไป แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้เอเธอร์มาทำแทน แต่ฟิลิเป้ก็บอกว่าไม่เป็นไร เรื่องราวตัดมาที่ซอนย่า ซึ่งเธอก็นำเงินที่ได้นั้นมาจากการทำงานของเธอนั้น เอาขึ้นมานับ และกำลังจะเอาไปเก็บไว้ในที่เก็บเหมือนเดิม แต่เธอกลับพบว่าเงินก้อนเก่าที่เธอนั้นเก็บเอาไว้มันหายไป เธอจึงเข้าไปค้นในห้องของเอเธอร์ จนได้เจอว่ามันอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเอเธอร์ ซึ่งเธอนั้นก็คิดว่าเอเธอร์นั้นเป็นคนทำ แม้ว่าเอเธอร์จะปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เป็นคนขโมยมา จนทำให้พี่น้องทั้งสองคนนั้นทะเลาะกัน ลีอาพยายามเข้ามาห้าม แต่ก็ถูกพี่สาวของเธอนั้นต่อว่า ซึ่งลีอาเธอเป็นคนที่ขี้กลัวมากๆ เธอถึงกับร้องห่มร้องไห้ออกมา แต่ก็ได้ฟิลิปเป้นั้นเข้ามาปลอบเธอ วันต่อมาฟิลิปเป้เขาได้มาเตรียมอาหารให้กับเอเธอร์ ที่ตอนนี้เอเธอร์นั้นอยู่บ้านคนเดียว เพราะว่าซอนย่ากับลีอาทั้งสองคนนั้นออกไปจ่ายตลาด เอเธอร์จึงบอกกับฟิลิปเป้ไปว่า เธอน่ะทะเลาะกับซอนย่าอยู่บ่อยครั้ง แต่อย่าไปสนใจเลย เรามาหาอะไรทำกันดีกว่า เช่นการที่เธอนั้นจะจีบฟิลิปเป้ หลังจากทานข้าวกันเสร็จ ทั้งสองคนก็ออกไปคุยกันที่ไร่ข้าวโพด ซึ่งเอเธอร์ก็บอกไปว่า เธอไม่เหมือนกับพี่สาวหรือน้องสาวของเธอ ทั้งสองคนนั้นมีความคิดที่แตกต่างจากเธอไป เอเธอร์จะบอกว่าในตอนที่เธอยังไม่ได้แต่งงาน เธอจะใช้ชีวิตให้มันคุ้มที่สุดไปเลย หลังจากนั้นฟิลิเป้ก็เข้ามาจูบกับเอเธอร์ แล้วก็ได้จัดการสับปะเทกันอย่างเมามัน เมื่อเสร็จกิจทั้งสองคนก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็เห็นว่าซอนย่ากำลังนั่งทำกับข้าวอยู่ เธอจึงถามไปว่าทั้งสองคนนั้นหายไปไหนกันมา ซึ่งฟิลิเป้ก็บอกไปว่าไปเดินเล่นสูดอากาศเท่านั้น แล้วเขาก็เดินหนีไป ซึ่งก็ทำให้เอเธอร์นั้นไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ที่ฟิลิเป้นั้นไม่พูดถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนที่เกิดขึ้น เอเธอร์ เธอจึงบอกกับซอนย่าไปว่าซอนย่านั้นเอาถั่วมาทำอะไร เธอนั้นกินไม่ได้นะ เพราะว่าเธอนั้นแพ้ ซอนย่าจำไม่ได้เหรอ และเธอก็เดินหนีไป เรื่องราวต่อมาในคืนนั้น ฟิลิเป้ได้เข้ามาในห้องนอนของเอเธอร์ แล้วก็จะมานวดให้กับเธอ ในตอนที่เธอกำลังแต่งตัวอยู่ หลังจากนั้นเขาก็เอาน้ำมันมาทาไปตามตัวของเอเธอร์ แต่จู่ๆเอเธอร์ก็มีอาการคันเป็นอย่างมาก จนทำให้เธอนั้นร้องลั่น ซอนย่ากับลีอาจึงเข้ามาในห้องของเอเธอร์ และถามว่าฟิลิเป้นั้นทำอะไร ฟิลิเป้จึงบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เขาแค่เอาน้ำมันนี่ทาให้กับซอนย่าเพื่อจะนวดเท่านั้น ซึ่งลีอาก็หยิบขวดน้ำมันนั้นขึ้นไปดม และเธอก็ได้กลิ่นถั่ว ซึ่งเอเธอร์ก็แพ้ถั่วมาก เธอจึงคิดว่าคนที่ทำแบบนี้กับเธอ เอาถั่วมาใส่ในน้ำมัน คือซอนย่า แต่ซอนย่าก็ปฏิเสธไปว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ แต่เอเธอร์นั้นก็ไม่เชื่อ คิดว่าซอนย่านั้นต้องการจะแก้แค้นเธอ ซึ่งลีอาก็มาห้ามพี่สาวทั้งสองคนไว้ แล้วก็บอกว่าให้เอเธอร์นั้นไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนดีกว่า หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่ซอนย่าเธอเสียใจที่น้องสาวนั้นหาว่าเธอเป็นคนทำและมานั่งดื่มอยู่คนเดียว ฟิลิเป้จึงลงมานั่งดื่มด้วย ซึ่งเขาก็มานั่งฟังซอนย่านั้นระบายความในใจออกมา ซึ่งเธอก็ร้องห่มร้องไห้ ฟิลิเป้จึงเช็ดน้ำตาให้กับเธอ ขณะนั้นเองเอเธอร์ที่ล้างตัวเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินผ่านมาเห็นพอดี เรื่องราวตัดมาในเช้าวันต่อมา เอเธอร์ได้เข้ามาในห้องของฟิลิเป้เพื่อหวังจะมอบความสุขให้กับฟิลิเป้ เพราะกลัวฟิลิเป้นั้นจะทิ้งเธอไป แต่ฟิลิเป้นั้นก็ปฏิเสธ และบอกว่าเขานั้นไม่ได้ต้องการแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งก็ทำให้เอเธอร์นั้นถึงกับเสียอารมณ์ และก็เดินหนีไป และเมื่อเธอนั้นเดินออกมา และเห็นว่าซอนย่ากับลีอานั้นเพิ่งกลับมาจากตลาด เธอจึงเข้าไปทำร้ายซอนย่า และบอกว่าซอนย่าน่ะเป็นคนทำให้ฟิลิเป้นั้นเปลี่ยนไป แต่ซอนย่าก็บอกไปว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ ซึ่งเธอไม่ได้คิดอะไรกับฟิลิเป้ เพราะว่าเธอนั้นมีคนรักอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องนี้น้องๆของเธอนั้นไม่มีใครรู้เลย ว่าซอนย่ากำลังคบอยู่กับมาโก้อยู่ ลีอาที่ได้รู้ว่าพี่สาวนั้นปิดบังความลับกับเธอเอาไว้ เธอจึงเดินหนีออกไปที่ด้านนอก ซึ่งฟิลิเป้ก็ตามลีอาออกไป แล้วก็มาพูดปลอบใจเธอ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้จูบกัน และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น แล้วก็พากันมาเที่ยวที่น้ำตก แล้วก็ทำการสบายเฮกันอย่างเมามัน หลังจากเสร็จกิจทั้งสองคนก็กลับมาที่บ้าน ซึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังสวีทกันอยู่นั้น เอเธอร์ก็เข้ามาเห็น แล้วก็ทำหน้าตาไม่พอใจเป็นอย่างมาก ส่วนซอนย่าที่ได้เห็น เธอกลับยินดีกับน้องสาว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้สวีทหวานกันอย่างเปิดเผย โดยที่ไม่ต้องแคร์สายตาใครเลย ซึ่งลีอากำลังทำกับข้าวอยู่ ฟิลิเป้กำลังจะเดินไปเอากระมังแล้วก็ผ้าคีริ้ว เขาได้เห็นว่าเอเธอร์กำลังยืนกวาดขวดแก้วที่มันตกแตกอยู่ ฟิลิเป้จึงบอกกับเอเธอร์ไปว่า ตอนนี้เขากำลังคบอยู่กับลีอา แต่ว่าเอเธอร์ก็ไม่ได้พูดอะไร เหมือนว่าเธอกำลังมีแผนการอะไรบางอย่าง เรื่องราวตัดมาในตอนที่ทั้ง4คนนั้นมากินข้าวด้วยกัน ซึ่งฟิลิเป้เขาก็ได้เจอกับเศษแก้วที่อยู่ในข้าวนั้นด้วย ซอนย่าจึงไปเอายามาทาให้กับน้องสาว ทำให้ฟิลิเป้นั้นได้รู้ว่าคนที่ทำก็คือเอเธอร์นั่นเอง ซึ่งในวันต่อมาเอเธอร์นั้นต้องมาจ่ายตลาด เพราะว่าซอนย่าต้องอยู่ดูแลลีอา ฟิลิเป้จึงต้องมากับเอเธอร์ด้วย ซึ่งก็มีแม่ค้านั้นทักฟิลิเป้ว่าเขาคือมาโครใช่ไหม แต่ฟิลิเป้ก็บอกไปว่าเขาไม่ได้ชื่อมาโค โพปาป้านั้นคงทักผิดแล้วล่ะ และระหว่างทางกลับเอเธอร์ เธอจึงได้ปลุกไฟรักระหว่างเธอกับฟิลิเป้ทำให้เขาทั้งสองคนนั้นแวะข้างทางสักพักหนึ่งเพื่อเล่นสนุกกัน เมื่อทั้งคู่นั้นกลับมาที่บ้าน เอเธอร์ เธอจึงมองหน้าลีอาด้วยสายตาที่เยาะเย้ยมากๆ ลีอา เธอจึงคิดว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หลังจากนั้น เอเธอร์ เธอได้สงสัยในตัวของฟิลิเป้ที่แม่ค้าที่ตลาดทักเขาแบบนั้น เธอจึงแอบเข้ามาในห้องของฟิลิเป้ แล้วก็มาค้นกระเป๋าสตางค์ของเขา จนได้เจอกับรูปครอบครัวของฟิลิเป้ เรื่องราวตัดมาในตอนที่ทุกคนนั้นมานั่งทานข้าวกัน แต่ก่อนที่จะทานทุกคนต้องกล่าวบทสวดก่อน ซึ่งเอเธอร์จะเป็นคนนำกล่าว เธอจึงได้พูดขึ้นมาว่าฟิลิเป้นั้นมีอะไรปิดบังพวกเธออยู่หรือเปล่า ซึ่งเอเธอร์ก็ได้เอากระเป๋าสตางค์ของฟิลิเป้ แล้วก็ได้เอาบัตรประชาชนของเขานั้นมาให้ทุกคนได้ดูว่าเขาไม่ได้ชื่อฟิลิเป้ แต่เขานั้นชื่อมาโคร แต่ผมจะขอเรียกเขาว่าฟิลิเป้แล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ซึ่งฟิลิเป้ก็ได้สารภาพกับทุกคนไปว่าชื่อจริงของเขานั่นคือมาโค แต่ฟิลิเป้นั้นคือชื่อพ่อของเขา ในวันที่เขานั้นกลับมาจากเรียน เขาได้พบว่าพ่อของเขานั้นถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ซึ่งคนที่ทำก็คือพวกกลุ่มกบฏ ฟิลิเป้จึงแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มกบฏ เพื่อต้องการจะไปแก้แค้น คนที่ทำให้พ่อของเขานั้นต้องตาย แต่เขานั้นกลับทำมันไม่สำเร็จ เพราะว่าถูกกบฏคนอื่นนั้นเข้ามาห้ามเอาไว้ และประจวบเหมาะกับตอนที่ฟิลิปเป้นั้น เขาก็ได้เจอกับพวกสาวๆที่มาเล่นน้ำตกกันในวันนั้น จึงทำให้เขานั้นได้สร้างสถานการณ์ เพื่อจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านของทั้ง3คน เพื่อแก้แค้นพวกเธอ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เงินของซอนย่าที่หายไป หรือแม้กระทั่งถั่วที่อยู่ในน้ำมัน ก็เป็นฝีมือของเขาเท่านั้น เขาพยายามปลุกปั่นให้ทุกคนนั้นทะเลาะกัน แต่ว่าเมื่อเขานั้นอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆ เขากลับพบว่าทั้ง3คนนั้นดีต่อเขามากๆ เขานั้นรู้สึกผิดและขอโทษทุกคนด้วย แต่ว่าเอเธอร์ เธอก็ไม่คิดจะให้อภัย เธอจึงบอกว่าฟิลิปเป้นั้นเป็นกบฏ ยังไงฟิลิปเป้ก็ต้องถูกจับ ซึ่งลีอาเธอก็พยายามห้ามเอาไว้ และเธอก็รับไม่ได้ด้วยที่ฟิลิปเป้นั้นโกหก เธอจึงเดินหนีไป มีแต่ซอนย่าคนเดียวเท่านั้น ที่ยังคงจะช่วยเหลือฟิลิปเป้อยู่ เธอจึงพาฟิลิปเป้นั้นเข้ามาหลบในโรงสี ส่วนเอเธอร์ก็ได้เดินทางเข้าไปในตัวเมือง เพื่อไปหามาโก้ และบอกกับมาโก้ไปว่า เธอจะพามาโก้ไปเจอกับกบฏ แต่ระหว่างทางที่เอเธอร์นั่งมาบนรถของมาโก้ด้วย เธอจึงเห็นว่ามาโก้นั้นแปะรูปครอบครัวของเขา ซึ่งเขานั้นมีภรรยาอยู่แล้ว แล้วก็ลูกสาว เอเธอร์ เธอจึงต่อว่ามาโก้ที่มาโก้นั้นมาหลอกพี่สาวของเธอ จังหวะที่มาโก้นั้นจอดรถ เธอจึงขโมยโทรศัพท์ของมาโก้ แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในไร่ข้าวโพด ซึ่งมาโก้ก็วิ่งตามเข้ามา จนทำให้เธอนั้นพลาดท่าและเสียชีวิตไปในที่สุด วันต่อมา เมื่อซอนย่ากับลีอานั้นรู้จากเจ้าหน้าที่ว่าเอเธอร์นั้นเสียชีวิตไป พวกเธอนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก ขณะที่สองพี่น้องที่เหลือมานั่งกินข้าวกันอยู่ ฟิลิเป้ก็ได้เข้ามาขอคุยกับลีอา ซึ่งเขาก็ได้เคลียร์ใจกันและปรับความเข้าใจกัน โดยที่ซอนย่านั้นก็จ้องมองอยู่ด้วย และคิดว่าเรื่องร้ายๆมันคงไม่จบเพียงแค่นี้ ในคืนนั้นมาโก้ได้เข้ามาหาซอนย่าและบอกว่าเขานั้นรู้นะว่าที่นี่นะซ่อนกบฏอยู่ เขาจึงบังคับให้ซอนย่านั้นบอกเขา แต่ซอนย่าก็ไม่ยอมบอก ซึ่งมาโก้ก็บอกไปว่าไม่เป็นไร เขาจึงหยิบปืนออกมา และจะไปตามหาฟิลิปเป้ด้วยตัวเอง ซึ่งขณะนั้นเองฟิลิปเป้เขาก็กำลังนอนกอดอยู่กับลีอาอยู่ ซึ่งมาโก้ก็เดินเข้ามา แล้วก็ใช้ปืนขู่ทำร้ายฟิลิปเป้ ซึ่งซอนย่าก็เข้ามาห้ามมาโก้เอาไว้ และบอกให้มาโก้นั้นใจเย็นๆ ปล่อยฟิลิปเป้ไว้ที่นี่แหละ และเราไปสนุกกันดีกว่า ซึ่งซอนย่าเธอเพียงแค่มาถ่วงเวลามาโก้เพื่อจะให้ลีอานั้นพาฟิลิปเป้นั้นหนี เมื่อเสร็จกิจมาโก้นั้นเดินย้อนกลับมา เขากลับพบว่าฟิลิปเป้นั้นหนีไปแล้ว ซึ่งเมื่อเขานั้นหันกลับมาก็พบว่าซอนย่าได้ขโมยปืนของเขา แล้วก็เล็งมาที่เขา แต่ว่ามาโก้นั้นก็ไม่กลัว และคิดว่าซอนย่านั้นไม่กล้าหรอก แต่ซอนย่าเธอกล้าทำจริงๆ เพราะเธอนั้นเป็นห่วงน้องสาว ที่กลัวจะได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ลีอากับมาโก้นั้นย้อนกลับมาเพื่อช่วยซอนย่า แต่ซอนย่าก็บอกไปว่าให้ทั้งสองคนนั้นหนีไปเถอะ เจ้าหน้าที่กำลังเดินทางมาที่นี่ เธอจะเป็นคนรับผิดเอง ซึ่งแม้ว่าลีอาจะไม่อยากให้พี่สาวทำแบบนั้น แต่เธอก็ต้องหนีไป พอซอนยานั้นขอร้อง ขณะที่ทั้งสองคนขับรถหนีออกไปจากบ้าน เจ้าหน้าที่ก็ได้ขับรถสวนเข้ามาที่นี่พอดี เพราะว่ามาโก้นั้นได้แจ้งเอาไว้แล้ว และเรื่องราว Panibugho ก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้นะครับผม มันจะมีปมที่พันกันยุ่งเหยิงสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ในอดีตนะครับ ที่ตัวของฟิลิปเป้เนี่ยเขาสูญเสียพ่อของเขาไป จนเขาได้มารู้ความจริงว่าสาเหตุที่พ่อเขาต้องตายเนี่ยเป็นเพราะว่าพ่อของเขานั้นเสียใจที่สูญเสียที่ฟาร์มไป จนทำให้ฟิลิปเป้หวังจะมาแก้แค้นลูกสาวของเขาทั้ง3คน ซึ่งเขาก็ได้ลงมือไปแล้วนะครับ จนทำให้ทั้ง3คนเนี่ยผิดใจกัน แต่สุดท้ายเมื่อพวกเธอนั้นรู้ว่าฟิลิปเป้นั้นเป็นใครมาจากไหน เขาก็สำนึกผิดแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขานั้นเป็นกบฏนะครับ จึงทำให้มีเจ้าหน้าที่นั้นตามไล่ล่า ซึ่งเอเธอร์ก็ต้องมาเสียชีวิตไป ซอนย่าก็น่าจะถูกจับนะครับ ส่วนลีอากับฟิลิปเป้เนี่ยก็ต้องพากันหนีไป ซึ่งผมคิดว่าที่ที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะหนีไปก็น่าจะเป็นฟาร์มพ่อของฟิลิปเป้นะครับ ที่พวกเธอนั้นคิดว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นหลังจากขายบ้านหลังนี้แล้วนั่นเองนะครับ ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ